คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าการเดินทางไกลๆในคืนที่มืดมิด อาจจะเปลี่ยนเป็นฝันร้ายที่เราไม่มีวันตื่น เรื่องราวบนรถทัวร์ปรับอากาศชั้นหนึ่งคันนี้คือคำตอบว่าความกลัวที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไร มันเป็นการเดินทางปกติของกลุ่มวัยรุ่นห้าคนที่กำลังมุ่งหน้าไปเข้าค่ายอาสาบนดอยสูงทางภาคเหนือ บรรยากาศที่สถานีขนส่งสายเหนือก็คึกคักจอแจ แม้จะเป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วก็ตาม เสียงประกาศเรียกผู้โดยสารดังแข่งกับเสียงลากกระเป๋า และเสียงพูดคุยของผู้คน กลุ่มของปาล์มยืนถกเถียงกันเรื่องการจัดกระเป๋าสัมภาระใบใหญ่ของเพื่อนคนหนึ่งอย่างสนุกสนาน พวกเขายังหนุ่มสาวอนาคตยังสดใส และการเดินทางครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วความรู้สึกสนุกสนานก็เริ่มที่จะจางหายไป เมื่อมีกลิ่นประหลาดลอยมาตามลม กลิ่นอับชื้นที่คล้ายกับของเน่าเสียมานานหลายวัน มันเป็นกลิ่นที่ติดจมูกแล้วก็ชวนให้คลื่นไส้ จนหลายคนต้องยกมือขึ้นมาปิดจมูกโดยอัตโนมัติ ต้นตอของกลิ่นมาจากหญิงชราคนหนึ่ง ที่เดินลากเท้ามาช้าๆ มายังชานชาลาคนเดียว เธอสวมเสื้อคอกระเช้าสีมอซอ แล้วก็ผ้าถุงเก่าๆ ใบหน้าเหี่ยวย่น เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ ดวงตาของเธอ มันเป็นดวงตาที่ว่างเปล่า เหมือนไม่ได้มองอะไรอยู่เลย เมื่อรถทัวร์ วี ไอ พี คันใหญ่ติดป้ายกรุงเทพเชียงราย เข้ามาจอดเทียบชานชาลา พนักงานต้อนรับก็เริ่มเชิญผู้โดยสารขึ้นรถ กลุ่มของปาล์มและผู้โดยสารคนอื่นๆ ก็ทยอยขึ้นไปจับจองที่นั่ง แอร์เย็นฉ่ำและเบาะกำมะหยี่นุ่มสบาย ทำให้หลายคนลืมเรื่องกลิ่นเมื่อสักครู่นี้ แต่แล้วหญิงชราคนนั้นก็เดินตามขึ้นมาเป็นคนสุดท้าย กลิ่นเหม็นเน่าทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น พนักงานต้อนรับชายก็รีบเข้าไปสอบถามด้วยความสุภาพว่า คุณยายได้นำอาหารที่มีกลิ่นแรงอย่างเช่นปลาเค็มหรือว่าทุเรียนขึ้นมาหรือไม่ หญิงชราไม่ตอบอะไร เพียงแค่ส่ายศีรษะช้าๆ แล้วก็เดินไปนั่งที่นั่งของเธอ ซึ่งอยู่ถัดไปจากที่นั่งของนนท์เพื่อนในกลุ่มเดียวของปาล์มไปเพียงสองแถว รถทัวร์ก็เคลื่อนตัวจากสถานีช้าๆ ท่ามกลางความโล่งใจของผู้โดยสาร ที่การเดินทางนี้ได้เริ่มต้นเสียที แต่และความผิดปกติแรกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อพนักงานต้อนรับประกาศผ่านไมโครโฟนว่า ต้องขออภัยในความล่าช้าเล็กน้อย เนื่องจากต้องเปลี่ยนคนขับรถกระทันหัน พอคนขับรถเดินประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย ก่อนเวลางานไม่นาน แม้จะเป็นเรื่องแปลก แต่ก็ไม่มีใครติดใจอะไรมากนัก เมื่อรถวิ่งออกถนนวิภาวดีรังสิต ความมืดภายนอกก็เริ่มที่จะกลืนกินทิวทัศน์ของเมืองใหญ่ แสงไฟนีออนบนรถที่เคยสว่างไสวกลับเริ่มกระพริบติดๆดับๆอยู่หลายครั้ง ก่อนที่จะกลับมาสว่างเหมือนเดิม สร้างความประหลาดใจให้กับผู้โดยสารเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็คิดว่าอาจเป็นเพราะระบบไฟของรถเก่า บรรยากาศบนรถก็เงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่กลิ่นเหม็นเน่าของหญิงชรากลับยังคงอบอวลอยู่ไม่จาง มันเหมือนกับว่ากลิ่นนั้นมันซึมลึกเข้าไปในเบาะที่นั่งแล้วก็ผ้าม่านเรียบร้อยแล้ว นนท์ซึ่งนั่งอยู่ใกล้หญิงชรามากที่สุด ก็เริ่มแสดงอาการไม่ดีอย่างเห็นได้ชัด เขามีสีหน้าซีดเผือดแล้วก็หายใจไม่ออก เขาพยายามเอนตัวไปติดกับหน้าต่างให้มากที่สุด เพื่อสูดอากาศภายนอก แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เขาหันไปกระซิบกับปาล์มว่าเขาทนไม่ไหวแล้ว และอยากจะขอเปลี่ยนที่นั่ง แต่เมื่อมองไปรอบๆแล้วที่นั่งก็เต็มทุกที่ ไม่มีที่ว่างเหลือแม้แต่ที่เดียว เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมง เหตุการณ์ที่น่าขนลุกก็เริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งเดินกลับมาจากห้องน้ำด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนก เธอบอกกับแฟนหนุ่มว่าตอนที่กำลังล้างมือ จู่ๆไฟในห้องน้ำก็ดับพลึบ และรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านต้นคอ ทั้งที่ไม่มีช่องลมบริเวณนั้นเลย ประตูห้องน้ำก็ล็อกเองจากด้านนอก จนเธอต้องทุบประตูเรียกให้คนช่วยมาเปิด บรรยากาศก็เริ่มที่จะตึงเครียดเรื่อยๆ ผู้คนก็เริ่มมองไปยังหญิงชราคนนั้นเป็นตาเดียว เธอผู้นั่งนิ่งไม่ไหวติงมาตลอดเส้นทาง ศีรษะพิงกับกระจกหน้าต่าง ไม่พูดไม่จากับใครทั้งนั้น นนท์ตัดสินใจรวบรวมความกล้าเดินไปบอกกับพนักงาน ว่ากลิ่นจากหญิงชราทำให้เขาเวียนหัว พนักงานจึงเข้าไปสอบถามคุณยายอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น พนักงานชายลองสะกิดแขนของคุณยายเบาๆ แต่ร่างนั้นกลับเอนเอียงไปตามแรงสะกิด แล้วค่อยๆล้มฟุบลงกับเบาะที่นั่งข้างๆ อย่างไร้เรี่ยวแรง ผู้โดยสารที่นั่งใกล้ๆก็ส่งเสียงกันร้องตกใจ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็เข้ามาอาสาตรวจดูอาการ เธอจับชีพจรที่ข้อมือแล้วก็ลำคอ ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมาบอกกับทุกคนด้วยเสียงสั่นเครือว่า เขาไม่หายใจแล้วค่ะ เขาเสียชีวิตแล้ว ความโกลาหลก็ได้เกิดขึ้นทันที เสียงกรีดร้องและเสียงฮือฮาก็ปะปนกันไป คนขับรถตัดสินใจจอดรถข้างทางด่วนทันที แต่ที่ตรงนั้นมันเปลี่ยวและมืดสนิท แต่เขาต้องจอดเพื่อที่จะรอแจ้งเจ้าหน้าที่ พนักงานต้อนรับพยายามตั้งสติแล้วเริ่มหาเอกสารหรือสัมภาระเพื่อระบุว่าหญิงชราคนนี้เป็นใคร แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ เมื่อพวกเขาค้นบริเวณที่นั่งและใต้ที่นั่งของเธอ กลับไม่พบอะไรเลย ไม่มีกระเป๋าเดินทาง ไม่มีถุงย่าม ไม่มีแม้แต่บัตรประชาชนสักใบ เหมือนกับว่าเธอขึ้นรถมาตัวเปล่า และในขณะที่ทุกคนกำลังสับสนอยู่นั่นเอง นนท์ซึ่งยืนอยู่ใกล้ที่สุดก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขาชี้ไปยังเบาะที่นั่งตัวนั้นแล้วตะโกนออกมาสุดเสียง ร่างของหญิงชราที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสักครู่นี้ ได้หายไปจากที่นั่งแล้ว สิ้นเสียงตะโกนของนนท์ความโกลาหลก็ระเบิดขึ้นมาอีกครั้งเหมือนเขื่อนแตก ผู้โดยสารทุกคนลุกพรวดจากที่นั่งเพื่อมองไปยังเบาะตัวนั้นด้วยตาตัวเอง และภาพที่เห็นก็คือความว่างเปล่า เบาะกำมะหยี่สีแดงที่เมื่อไม่กี่นาทีก่อนนี้ยังมีร่างไร้วิญญาณของหญิงชราที่นอนฟุบอยู่ ตอนนี้กลับไม่มีอะไรเลยแม้แต่รอยยับ พนักงานต้อนรับและอดีตผู้ช่วยพยาบาลก็มีสีหน้าตื่นตะลึงจนพูดไม่ออก พวกเขาเป็นคนที่อยู่ใกล้ศพที่สุดและยืนยันได้ว่าไม่มีใครขยับร่างนั้นไปไหน ทุกคนบนรถก็เริ่มมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ความหวาดระแวงฉายชัดในทุกแววตา บางคนก็เริ่มค้นหาใต้เบาะหรือช่องเก็บของเหนือศีรษะ ด้วยความคิดที่ว่าอาจจะมีใครเล่นตลกหรือพยายามซ่อนศพ แต่ก็ไร้ประโยชน์ รถทัวร์คันใหญ่กลายเป็นเหมือนกล่องเหล็กที่ปิดตาย ซึ่งบรรจุไปด้วยความหวาดกลัว ที่กำลังคลืบคลานเข้ามาจับหัวใจของทุกคน ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย หลายคนก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโดยอัตโนมัติ หวังจะโทรแจ้งเหตุร้ายหรืออย่างน้อยก็ติดต่อคนข้างนอกให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของทุกคนคือสิ่งเดียวกัน แถบสัญญาณที่ว่างเปล่าและข้อความไม่มีบริการ ฉายชัดขึ้นมาเหมือนเป็นคำพิพากษา พวกเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ บนทางด่วนที่มืดมิด และไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของประเทศ ในตอนนั้นเองปาล์มก็นึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้ เธอรีบคว้าโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมา เลื่อนดูค้างภาพอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะหยุดนิ่งที่รูปเซลฟี่ที่เธอถ่ายกับเพื่อนๆที่ชานชาลาก่อนขึ้นรถ ด้านหลังของพวกเขาคือกระจกใสของอาคารผู้โดยสารและเงาสะท้อนนั้น ปาล์มก็เบิกตากว้างหัวใจเธอแทบที่จะหยุดเต้น เธอซูมภาพเข้าไปใกล้ๆเพื่อให้แน่ใจ เงาสะท้อนของทุกคนอยู่ในกระจกครบถ้วน ยกเว้นแต่หญิงชราที่ใส่ชุดมอซอที่ยืนอยู่ข้างหลังกลุ่มของพวกเธอในกระจกนั้น ตำแหน่งที่หญิงชราควรที่จะยืนอยู่กลับเป็นเพียงความว่างเปล่า ปาล์มยื่นโทรศัพท์ให้กับเพื่อนๆดู ทุกคนมีสีหน้าซีดเผือดลงทันที ความจริงที่น่าขนลุกที่สุดก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทุกคนช้าๆ หญิงชราคนนั้นไม่ใช่คน พวกเขาไม่ได้เดินทางมากับผู้โดยสาร แต่กำลังเดินทางมากับวิญญาณ บรรยากาศบนรถก็เริ่มที่จะเปลี่ยนจากความสับสนกลายเป็นความเงียบงันที่น่าอึดอัด ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาอีก มีเพียงเสียงลมหายใจที่หนักหน่วงและเสียงหัวใจที่เต้นระรัว คนขับรถซึ่งอยู่ในอาการช็อกไม่แพ้กัน ตัดสินใจติดเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่ง เขาประกาศผ่านไมโครโฟนด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะทำให้ปกติ เขาจะขับต่อไปโดยที่ไม่จอดที่ไหนทั้งสิ้น จนกว่าจะถึงจุดพักรถขนาดใหญ่ที่ใกล้ที่สุด ซึ่งน่าจะอยู่ห่างออกไปไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ทุกคนลงจากรถและเปลี่ยนไปขึ้นรถคันใหม่ แม้จะเป็นแผนที่ดูมีความหวัง แต่ไม่มีใครรู้สึกดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย เพราะหนึ่งชั่วโมงหลังต่อจากนี้ในรถทัวร์คือคำสาป มันอาจจะยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์ก็ได้ เมื่อรถเริ่มที่จะเคลื่อนตัวไปอีกครั้งหนึ่ง ไฟบนรถก็เริ่มกระพริบถี่ขึ้นกว่าเดิม อุณหภูมิในรถก็ลดลงต่ำอย่างรวดเร็ว จนหลายคนรู้สึกหนาวสะท้าน ทั้งๆแอร์ก็ไม่ได้ทำงานหนัก กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้มันไม่ได้อบอวลอยู่ทั่วทั้งคัน แต่มันลอยวนเวียนเป็นจุดๆ เหมือนกับว่าเจ้าของกลิ่นกำลังเดินวนเวียนอยู่ในรถ ผู้โดยสารทุกคนนั่งตัวแข็งทื่ออยู่ในท่านั่งของตัวเอง ไม่มีใครกล้าขยับหรือแม้แต่จะหันมองไปข้างหลัง ทุกสายตาจับจ้องไปที่ด้านหน้าของรถ สวดภาวนาในใจให้ถึงจุดพักรถให้เร็วที่สุด เสียงเครื่องยนต์ที่เคยเป็นเสียงเดียวที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย ตอนนี้ถูกกลบไปด้วยเสียงประหลาดที่เริ่มดังขึ้น เป็นเสียงคล้ายกับเล็บขูดกับเบาะหนังดังแควกแควกมาจากด้านหลังของรถ และเป้าหมายแรกของมันก็คือนนท์ ชายหนุ่มที่นั่งใกล้หญิงชราและแสดงท่าทางรังเกียจในตัวหญิงคนนั้นมากที่สุด เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเยือกที่ลดมาที่ต้นคอของเขา กลิ่นเหม็นรุนแรงขึ้นจนแทบทำให้เขาอาเจียนออกมา นนท์พยายามใจแข็งไม่หันไปมอง แต่แล้วเขาก็รู้สึกได้ถึงความสัมผัสที่เย็นตรงหัวไหล่ มันเป็นสัมผัสของนิ้วมือที่ผอมแห้งแล้วก็เหี่ยวย่น ความกลัวที่จับต้องไม่ได้แปลเปลี่ยนเป็นความสยองที่จับได้ในทันที นนท์ก็กรีดร้องมาสุดเสียง สัมผัสเย็นเฉียบที่หัวไหล่ของเขา กลายเป็นแรงบีบมหาศาลราวกับคีมเหล็ก เมื่อเขาหันขวับไปด้วยสัญชาตญาณ ภาพที่เห็นก็คือใบหน้าของหญิงชราคนเดิม ที่ไม่ใช่สภาพปกติ ใบหน้าที่เหี่ยวย่นนั้นซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาที่เคยว่างเปล่า บัดนี้ก็กลวงโบดำมืดสนิท ริมฝีปากก็ฉีกยิ้มกว้างไปจนถึงใบหู เผยให้เห็นเหงือกสีดำคล้ำไม่มีฟัน เสียงกรีดร้องของนนท์เป็นเหมือนสัญญาณเปิดฉากนรกบนดิน ผู้โดยสารคนอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ก็ต่างกันผวาลุกจากที่นั่งเพื่อหนีตาย แต่ไม่มีที่ให้หนี ทางเดินแคบๆของรถทัวร์กลายเป็นกับดักมรณะ เสียงกรีดร้องดังระงมปะปนกับเสียงทุบกระจกและเสียงร้องไห้โหยหวน ข้าวของจากช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะก็ร่วงหล่นลงมาเหมือนกับมีใครมาเขย่ารถอย่างรุนแรง กลุ่มของปาล์มพยายามที่จะเกาะกลุ่มกันเอาไว้อยู่ที่กลางรถ พวกเขาถอยกรูจนแผ่นหลังชิดกันด้วยความหวาดกลัวสุดขีด คนขับรถที่พยายามประคองสติและพวงมาลัยมาตลอด ก็ถึงขีดสุดของความอดทน เมื่อเงาของหญิงชราปรากฏขึ้นอยู่ที่เบาะข้างคนขับ พร้อมกับหันมายิ้มสยดสยองให้เขา เขาหักพวงมาลัยอย่างแรงด้วยความตกใจสุดขีดรถทัวร์คันใหญ่เสียหลัก ส่ายไปมาอย่างน่าหวาดเสียวบนถนนหลวงที่มืดมิด เสียงยางบดกับถนนเสียงดังลั่นสนั่นไปทั่ว ก่อนที่รถจะพุ่งทะยานทะลุราวเหล็กกั้นข้างทาง แล้วก็ดิ่งลงสู่หุบเหวเบื้องล่าง ภาพสุดท้ายที่ทุกคนเห็นก็คือความมืดมิดที่พุ่งเข้ามาหา พร้อมกับเสียงโลหะที่บิดเบี้ยว และเสียงกรีดร้องที่ถูกตัดขาดไปในฉับพลัน เสียงซ่าของคลื่นวิทยุดังขึ้น ก่อนที่จะถูกแทนที่ด้วยเสียงนุ่มทุ้มของดีเจรายการเล่าเรื่องสยองขวัญ กลับมาแล้วนะครับสำหรับรายการเที่ยงคืนเขย่าขวัญ และตอนนี้เราอยู่กับสายผู้ฟังท่านหนึ่งโทรเข้ามาในรายการนั่นคือคุณนิก คุณยังอยู่ในสายกับเราใช่ไหมครับ เสียงตอบกลับมานั้นเบาแล้วก็มีสัญญาณแทรกอยู่ตลอดเวลา ครับผมยังอยู่ เรื่องที่คุณนิกเล่ามานี่มันน่ากลัวมากจริงๆนะครับ กับเหตุการณ์รถทัวร์ผีสิง แล้วหลังจากที่รถประสบอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นต่อครับ คุณนิกเป็นคนเดียวที่รอดมาได้ใช่ไหมครับ ดีเจก็ถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมผมไม่แน่ใจ ผมรู้สึกตัวอีกทีนึงก็อยู่นอกรถแล้ว เสียงจากปลายสายก็ตอบกลับมาอย่างสับสน เอาละครับคุณนิก เรามีอีกสายหนึ่งโทรเข้ามาในรายการพอดี เขาบอกว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถทัวร์สายกรุงเทพเชียงราย ที่คุณนิกเพิ่งที่จะเล่าไปเมื่อสักครู่ครับ จากนั้นดีเจก็สลับสาย สวัสดีครับไม่ทราบว่าโทรมาจากไหนหรือครับ ปลายสายก็พูดขึ้นมาว่า ผมโทรมาจากหน่วยกู้ภัยที่เชียงรายครับ ผมฟังเรื่องที่คุณนิกเล่าเมื่อตะกี้นี่มันแปลกๆนะครับ เพราะว่ารถทัวร์คันที่คุณนิกพูดถึงน่ะมันได้ตกเหวไปเมื่อสามวันก่อน และที่สำคัญนะครับข่าวออกไปทั่วประเทศแล้วว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว เราก็เพิ่งจะกู้ซากแล้วก็ลำเลียงผู้เสียชีวิตทั้งหมดขึ้นมา แล้วในรายชื่อผู้เสียชีวิตมีชื่อของคุณธนากรหรือว่าคุณนิกรวมอยู่ด้วยครับ ความเงียบก็เข้าปกคลุมห้องดีเจทันที ดีเจหน้าซีดเผือดเขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง เขามองไปที่แผงควบคุมโทรศัพท์ ไฟของสายคุณนิกก็ยังคงสว่างอยู่ เขาค่อยๆเปิดเสียงสายของคุณนิกอีกครั้งหนึ่งด้วยมือที่สั่นเทา คุณนิก คุณยังอยู่ใช่ไหมครับ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงซ่าของคลื่นแทรกที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนน่าขนลุก แล้วสายก็ตัดไป ดีเจทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ เหงื่อการแตกพลั่ก เขาเพิ่งจะรู้ว่าตลอดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา เขาไม่ได้สัมภาษณ์ผู้รอดชีวิต แต่เขากำลังพูดคุยกับหนึ่งวิญญาณที่ยังคงติดอยู่กับการเดินทาง ในนรกทัวร์เที่ยวสุดท้ายที่ไม่มีวันได้ถึงปลายทาง